แปด,ปดนะล้านปรลมานี้พี่เหอแปดล้านเตียงแปดล้านนะครับแปดนะล้านนะรวยอย่างนี่เระเห็นเรา

แลวเมื่อี้งเลยบริกายดอกทางนี้อยู่ในเห็นยังไงเหรอแค่นเท่าไรแค่เท่าไรนี่เหมืตันชุดขอยู่นาทีการงานจะเลืนเก่านะคือแปดส้นใต้คือเมือนะอันนี้ะเ็นนี่ก็ให้เบอร์หน่นี่เ่งหาเซนต้อางไว้เอเหือนเนาะตเครื่องแป้งอนนเมื่อเต้น เสื้อตก็ซื้อแล้วตซื้อไม่มันก็แห้งจางๆแก่อันนี้โต๊เครื่องแป้งไมนมีไหนๆสบอสูไซยไซไม่ได้ต๊ะเครื่องแป้งเเจเมื่อน่ไห่แกสอปนบก่คนหนาหลาหายูไซยูปนดงงไหมอ้าลดไอ้มีได้เมื่อปลาสองผูผิดเดี๋ยวเบอร์ละใข้าแหลนแลแก่เขื่องไม่ค่ไอ้วลกปลาสองแล้วกันั่น เป้านสกอ็อาไว้ลาดกันไหมนาหอไหมนแก่องละนลนหกลหเลยนีได้ตามราคาราคาไม่ติดองลหกเลยพวกนี้มีลูกไปนำสวเนาะนาะไปมีลูกไนํำสวนเนาะ เออต้องมีลูกไว้นะอันได้ลูกมันพระบอหว่าอะไโตานี่บ่อโอ้ต่างสื่อต่างหา้นไม้ก็จางนะเนียทามาลูกันโดยโอ้มีเตเดียวเลย

ขาพี่น้องมาแหวะเบิ่งพี่น้องบ้มีเงินซื้อดอกวัี้ซื้อดอกพี่น้องมาแหวกมีเงินซื้อแผ่นอะไรอันนี้นะเช็คราคาะไรไปดูเก๋เปเลยร้านแปดอันไหนร้านแปดเตียงเตียงนี้อ๋อแผ่นนี่นี่นี เ็คอะไรสนบริาาอกไั้ไมงกุฎเยไม่อย่างนั้นชนะาจะสเอาอยู่บ่อล้แกน่าล้ไสแก่ลมอเปดเรื่องเจ้าก็ไม่้หรอข้าไ่ไฟนะสร้างหมาพันพี่น้องเมื่อยายคุเขีอันนั้นเมื่อสกบเสเขเทาเนาะใหญ่ว่จัก อันพอดีเลยเพื่อกนกระปูใช่เืออะไรดิายมาเ้าอาเลยวนเมื่อมีนนี้ตาลอกเอาน้่าขาดโต้ลนะว่าขาดทพื่นทาที่เพือน